วันนี้นะคะ สาขาตลาดไทยรับรถพร้อมกันเลย สอง คันค่ะ คันแรกค่ะเป็นตัว Revo ค่ะ หก เกียร์ เป็นรุ่น สี่คูณสี่ นะคะ เสร็จจาก Revo หก เกียร์ สี่คูณสี่ ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกับ Revo อีกคัน อันนี้ก็ตัว หก เกียร์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นรถตู้เย็นค่ะสำหรับรุ่น Revo หก เกียร์ สี่คูณสี่ ตัวนี้หรือว่า Revo โฟร์ Win นะคะ คันนี้ค่ะ การทำช่วงล่างค่ะ หรือการเสริมแหนบเนี่ยจะเป็นตัวแหนบบนนะคะ ในส่วนของแป้นหูโช้คอะค่ะ ตรงนี้ค่ะ ทางRAKUDAเพลาลอยจะมีการเสริมสกีค่ะ ให้กับลูกค้าทุกๆคันนะคะ ของเราค่ะเบรกมือสามารถที่จะตั้งค่าปรับระยะเบรกมือได้ หากวันไหนผ้าใบเบรกเสื่อมค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้าอู่ค่ะ แล้วก็ไปตั้งเกลียวปรับระยะได้เลย ตรงนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ การรับประกันเพลาของRAKUDAเพลาลอยของเราอะค่ะ ก็รับประกันนะคะคดงอรั่วซึมค่ะ อันนี้ค่ะรับประกันเลยค่ะหนึ่งปีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเพลาลอยRAKUDAสาขาตลาดไทยค่ะ วันนี้นะคะ สาขาตลาดไทยรับรถพร้อมกันเลย สอง คันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูคันแรกก่อนนะคะ คันแรกค่ะเป็นตัว Revo ค่ะ หก เกียร์ เป็นรุ่น สี่คูณสี่ นะคะ คุณลูกค้าค่ะ มาทำเพลาลอยค่ะ เป็นรุ่นเบรกมือพร้อม เอ บี เอส ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าลูกค้าทำอะไรกันบ้าง
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the
ค่ะสำหรับเพลาอะค่ะ Revo เบรกมือพร้อม เอ บี เอส รุ่นนี้นะคะของเราค่ะ ก็จะเป็นตัวเบรกมือ เอ บี เอส ความหนาของเพลาค่ะ ความหนา แปด มิล ซึ่งการรับประกันเพลาของRAKUDAเพลาลอยของเราอะค่ะ ก็รับประกันนะคะคดงอรั่วซึมค่ะ อันนี้ค่ะรับประกันเลยค่ะ หนึ่ง ปีค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจจะมาติดตั้งค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ของเราดูแลตลอดทั้ง หนึ่ง ปีเลยค่ะ
Always put the hours in. But ain't nobody wanna recognize independence. It's friends they're counting in.
สำหรับรุ่น Revo หก เกียร์ สี่คูณสี่ ตัวนี้หรือว่า Revo โฟร์ Win นะคะ คันนี้ค่ะ การทำช่วงล่างค่ะ หรือการเสริมแหนบเนี่ยจะเป็นตัวแหนบบนนะคะ ลูกค้าเคสนี้ก็คือเสริมเป็นตัว สิบหก มิลด้านละ ห้า แผ่นเนาะก็จะเป็นการเสริมแหนบบนเนาะในเคสของ สี่คูณสี่ เนี่ยค่ะ การเสริมแหนบอะค่ะ ก็จะอยู่แบบด้านบนจะไม่เหมือนตัวรถรุ่นปกตินะคะ ซึ่งในแต่ละเคสเวลามาติดตั้งกับทางRAKUDAเพลาลอยค่ะ ในส่วนของแป้นหูโช้คอะค่ะ ตรงนี้ค่ะ ทางRAKUDAเพลาลอยจะมีการเสริมสกีค่ะ ให้กับลูกค้าทุกๆคันนะคะ เพราะว่าตัวสกีเนี่ยค่ะจะเป็นตัวช่วยในการที่จะป้องกันในส่วนของอุบัติเหตุ เวลาน็อตสาแหลกอะค่ะ มีการหลุดออกตัวสกีค่ะ จะช่วยรองรับเวลารถที่ถลายกับพื้นถนนเนี่ยตัวสกีจะเข้าไปรองรับน้ำหนักทันทีทำให้รถอะค่ะมีการทรงตัวที่ดีขึ้น ไม่แบบว่าพลิกคว่ำไปค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ สกีสำคัญมากเลยนะคะ
All I do is focus on increasing that profit.
สำหรับเพลาของRAKUDAของเรานะคะ ก็จะเป็นเพลาลอยตรงรุ่นค่ะ ใส่เฟืองท้ายเดิมได้เลย ก็คือลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถ Revo Vigo D-Max อะค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจจะติดตั้งเป็นตัวเพลาลอยเนี่ย ทางร้านเราอะค่ะ ก็จะจัดเพลาลอยแบบตรงรุ่นค่ะ ใส่เฟืองท้ายเดิมได้เลย อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ
Then becoming a version they never thought. Now they be hunting their goals and their dreams, yeah, all in their reach. They listen to me, the things that I preach.
ค่ะอีกความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของเพลาลอยRAKUDAของเราค่ะ ของเราเนาะเพลาลอยตรงรุ่นยังไม่พอของเราค่ะ เบรกมือสามารถที่จะตั้งค่าปรับระยะเบรกมือได้ หากวันไหนผ้าใบเบรกเสื่อมค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้าอู่ค่ะ แล้วก็ไปตั้งเกลียวปรับระยะได้เลย ตรงนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ
Chasing, I've got some things I've been upgrading. No one can stop me from this craving.
ค่ะ เดี๋ยวซูซานค่ะจะมาสัมภาษณ์คุณลูกค้านะคะว่าลูกค้ามาจากไหนทำไมถึงตัดสินใจมาทำกับRAKUDAเพลาลอยนะคะ โอเค ไปคุยกับลูกค้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟุกครับ
โอเค พี่ฟุกพี่ฟุกมาจากที่ไหนคะเนี่ย
มาจากกาญจนบุรีครับ
โอเค แล้วรู้จักเพลาลอยRAKUDAของเรามาจากไหนคะ
ในเพจครับ
โอเค แล้วทำไมพี่ฟุกถึงดูแล้ว เพราะว่าเพลาเนี่ยก็มีหลายเจ้าทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาหาRAKUDAเพลาลอยของเราคะ
ก็ดูตามเพจนี่แหละครับว่าคน
โอเค
ไอรีวิวเยอะดีครับ
อ๋อโอเค
ครับ แล้วก็ใช้ดี
ใช่
ครับ
อุ้ยขอบคุณพี่ฟุกมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ติดตั้งไปแล้ว
ครับขอบคุณครับ ครับ
ลองเอาไปขับดู บรรทุกดูถ้ามีปัญหาหรือว่ามีอะไรเนี่ย
ครับ
สามารถวนกลับเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวซูซานค่ะจะดูแลให้นะคะ
ครับ
ของเรามีการรับประกัน
ได้ครับ
หนึ่ง ปีเต็ม ถ้ายังไงฝากพี่ฟุกฝากRAKUDAของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเนาะ แล้วก็โปรโมทให้เรานิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ฟุกมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Chasing, I've got these dreams that I've been chasing. I've got some things I've been upgrading. No one can stop me.
โอเคค่ะ ลูกค้าวันนี้ค่ะ เสร็จจาก Revo หกเกียร์ สี่คูณสี่ ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกับ Revo อีกคัน อันนี้ก็ตัว หก เกียร์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นรถตู้เย็นค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถคันนี้มาทำอะไรบ้าง ใช้อะไรแบบไหนบ้าง ไปดูกันค่ะ และสำหรับคันนี้ค่ะ Revo รุ่น ห้า เกียร์ค่ะ คันนี้เนาะก็มาทำตัวเพลาลอยค่ะ รุ่นมีเบรกมือนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าก็จะมาในส่วนของการเสริมแหนบเพิ่มค่ะด้านละ สอง แผ่น แล้วก็ติดตั้งตัวเพลาลอย แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวกระทะ หก รูค่ะ ตัวนี้ค่ะ เพลาลอยRAKUDAของเราอะค่ะ ตัวเบรกมือของเราเนี่ยค่ะ เป็นเบรกมือแบบตั้งได้ สามารถปรับระยะได้ เวลาผ้าเบรกอะค่ะ มีการเสื่อมสภาพตามการใช้งาน เราก็สามารถที่จะเข้าไปที่อูหรือว่าให้ช่างอะค่ะ ปรับระยะตัวเบรกมือได้ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวพิเศษมากๆเลยของเพลาลอยRAKUDAค่ะ
Living my life, my way, my path, I go.
Move fast, move past anyone who ain't hitting full gas. Who that, choose that hard work, that wins, true facts. I'ma go big, grind hard, throw a few jabs, big hook next to the dome, knock her straight back down to the floor. Anyone in my way smacked, I don't take bad thoughts, no, I remove that. My team got good minds, I can prove that.
Chasing, I got these dreams that I've been chasing. I got some things I've been upgrading.
ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ สอง คันรวดเลยสำหรับ Revo ตัว สี่คูณสี่ นะคะ แบบมี diff lock แล้วก็ตัว Revo ห้า เกียร์แบบห้องเย็นตรงนี้ค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนค่ะที่สนใจจะมาติดตั้งเพลาลอยค่ะ ก็ให้นึกถึงเพลาลอย RAKUDA นะคะ ยังไงฝากเพลาลอย RAKUDA ไว้ด้วยค่ะนึกถึงเพลาลอยคิดถึงเพลาลอย RAKUDA เนาะทักเข้ามาได้เลยทั้งในเพจแล้วก็ใน ไลน์ ค่ะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะว่าเพลาลอย RAKUDA ค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Ready to make another deposit, huh? Never been complacent since I was eight, I steady stay chasing. Always winning adjacent, side by side, grind hard in the basement. Ain't no replacement, only one me, yes to the free agent. Cause I go where there's payments, otherwise I don't really have any patience. Uh.